ลุ้นกันมันยันนัดสุดท้าย นะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับจตุพลชาแนลนะครับ กับการวิเคราะห์ฟุตบอล ลาลีกาสเปน คู่ที่น่าสนใจระหว่างบาร์เซโลนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริด ซึ่งทั้งสองทีมนะครับยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ ลาลีกาสเปนฤดูกาล 2020/2021 นะครับ ซึ่งบาร์เซโลนาทีมอันดับ 3 ของตารางนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดจ่าฝูงนะครับ ซึ่งเป็นการ พูดง่ายๆคือใครชนะมีสิทธิ์เป็นแชมป์ลาลีกาสเปน ในฤดูกาลนี้ นะครับ ก่อนอื่นเลยไปพบกับสถิติการแข่งขันของทั้งสองทีมครับ ฝั่งเจ้าบ้านนะครับบาร์เซโลนานะครับช่วงหลังทำผลงานได้ ดีนะครับ นัดล่าสุดนะครับก็บุกไปเฉือนชนะเลยบาเลเซียได้3-2นะครับ แล้วก็30 เมษายนเปิดบ้านแพ้กับกานาดา1-2นะครับแล้วก็บุกไปเฉือน เบียร์เรอัล2-1นะครับ ฝั่งทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดนะครับก็ ช่วงแรกนะครับนึกว่าจะคว้าแชมป์แบบใสๆนะครับแต้มทิ้งห่างบาร์เซโลนา เรอัลมาดริดนะครับแต่ช่วงหลังๆฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ ก็นัดล่าสุดนะครับก็บุกไปเฉือน เอลเช่ด้วยสกอร์1-0แล้วก็ บุกไปแพ้แอตเลติกบิลบาว2-1นะครับ ก็ผลงานโดยรวมของแอตมาดริดก็ช่วงหลังก็ ไม่ค่อยสู้ดีนะครับกว่าจะชนะได้ก็หืดนะครับท้ายเกม นะครับไปดูผลงานการเจอกันล่าสุดของทั้งสองทีม ผลงานการเจอกันล่าสุดนะครับก็เมื่อย้อนกลับไปวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ 63 นะครับก็ไปแอตมาดริดเปิดบ้านเฉือนชนะบาร์เซโลนาได้ด้วยสกอร์1-0นะครับ ก็ บาร์ซ่าเสมอแอตมาดริด 2-2 นะครับไปดูบทการวิเคราะห์วิจารณ์ในคืนนี้ครับ มาเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับโรมันคูมันนะครับก็ มาในรูปแบบ 3-5-2 นะครับ ตามเดิมนะครับเซนเตอร์แบ็กก็น่าจะเป็น โรนัน นะครับเคลาปิเก้แล้วก็ลองเล่นะครับ ก็ตัวสอดแทรกก็น่าจะมีคอดี้อัลบ้านะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับเซร์กี้ โรเบโตนะครับน่าจะมีการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ ในเกมนี้นะครับก็คิดว่า บาร์ซ่าต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า ต้องการชนะถ้าชนะขึ้นจากฝูงทันที ส่วนทีมเยือนนะครับแอตเลติโกมาดริดของโฮส ดิโกซิเมโอเน่นะครับได้รับข่าวดีเนื่องจาก โฮเซ่ คิมิเนสและก็เรนัน โรดี้นะครับหายจากอาการบาดเจ็บนะครับทำให้มีขุมกำลังที่สมบูรณ์พอสมควรนะครับ การนำทีมของ ซิเมโอเน่นะครับก็มาในระบบ 4-3-2-1 นะครับกองหลัง 3 คนน่าจะเป็น คิมิเนส ซาวิทและก็ โฮโมเซ่นะครับแล้วก็มีเควินทริปเปียเป็นแบ็คขวายานิกการัสโก ยืนวิงแบ็คซ้ายนะครับเกมนี้นะครับก็ ความหวังน่าจะอยู่ที่มาร์กอส ยอเรนเต้และก็หลุยส์ ซัวเรสนะครับมีโอกาสกลับมายิงทีมเก่านะครับ ก็ ความน่าจะเป็นของเกมนี้ก็เรียกว่าเป็นนัดตัดสินแชมป์ ก็ว่าได้นะครับผลงานช่วงหลังของแอตมาดริดก็ไม่ค่อยดี เกมนี้นะครับผมคิดว่าบ้านใครบ้านมันเกมนี้บาร์ซ่าจะเฉือนชนะด้วยสกอร์1-0นะครับ ผมกลับไปเป็นแชมป์ลาลีกาสเปน ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปต่อไป หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากมีใครต้องการส่งเสริม หรือมีใครต้องการแสดงความคิดเห็นก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ขอบคุณรูปจากเพจช่วยดีสยามสปอร์ตข้อมูลจากเพจกระปุก .com นะครับและก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ